โอเค are you ready? ไอ้ดิบิจบตบตอนอัตบัตบอลตตอนไลแดดวะเอเออะวะเอเอวะเอเออะวะเอเอ โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยี่ยมมาตามที่ไหนครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ภาคห้าครับผม อ้าวทำไมรถเร่งไม่ออกจะ burn ยางโชว์ เกมหนึ่งแล้วกัน นี่ burn ยางโชว์ เปิดตัวด้วยการ burn ยางโชว์ อ่ะแล้วก็กลับเข้าบ้านครับผม <laughs> fail นิดนึง fail นิดนึง โอเคครับวันนี้ก็อยู่กันในเกม Forza Horizon ภาคห้านะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นรถอะไรใหม่ๆแล้วกันนะนี่เดี๋ยวเราจะไปกันที่ Auto Show นะครับผมไปหารถใหม่มาเล่นนะแล้วก็จะเรียงรถตามปีนะครับแล้วก็จะไปกันที่รถใหม่ล่าสุดนะครับผมก็คือปีอ่ายุคยุค สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับผมก็จะมีรถใหม่ๆเพียบเลยนะฮะโอ้นี่ Golf R รถฟรีด้วยนะครับผมมี Bronco มีหกสิบเอ่อ หกสองศูนย์ อาร์ นะครับจาก McLaren นะฮะ ฟิวฟ้าเฮ้ยผมอยากเล่นผมอยากเล่นคันนึงอ่ะนี่นี่นี่ Lotus อี วี Charge ครับผมมันเป็นรถไฟฟ้านะครับซึ่งดูแรงม้าดิ เกือบ สองพัน แรงม้านะครับอันนี้คือเดิมๆโรงงานนะ ยังไม่ได้แต่งนะเกือบ สองพัน แรงม้าแล้วอันนี้ครับผมแต่ว่าราคามันค่อนข้างแรงนะฮะ ก็เลยต้องเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนมาเล่นคันอื่น <laughs> คือมัน คือมันราคาแรงมากเลยนะผมว่าเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นคันนี้กันดีกว่าคันนี้ก็เป็นรถที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับจากค่าย BMW นะครับผมนั่นก็คือ BMW M แปด Competition นะครับผมอ่าคันนี้นี่เป็นรถฟรีนะครับผมรถฟรีแบบนี้ก็กด กดซื้อเลยครับผมนะ เราก็จะมารีวิวรถฟรีกันช่วงนี้นะห่างหายไปนานนะครับกับ Forza Horizon ห้า นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาได้เป็น บี เอ็ม นะฮะ สีโรงงานนี่มีให้เลือกหลายสีมากเลยนะครับผม เอ่อ รู้สึกว่าเดิมๆมันจะเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆไงไม่รู้นะฮะมันมีชื่อเรียกอยู่นะสีอ่ะแต่ผมเรียกไม่ถูกว่ามันชื่อสีอะไรนะใครอยากดูรีวิวนะลองไปดูในช่อง Spin ไนน์นะครับผมคุณอู๋ Spin ไนน์เขารีวิวไว้ดีมากนะครับมาแล้ว BMW M แปด Competition คันนี้นี่จะบอกว่าเครื่องยนต์นี่เป็น วี แปด นะครับผมสเปครถเนี่ยสุดยอดมากเลยนะเป็นเครื่องยนต์ วี แปด Turbo นะครับ ให้กำลังสูงสุดหกร้อยกว่าแรงม้าเลยนะครับผมแล้วก็ torque อยู่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับ คันนี้นี่มากับเกียร์แปด speed นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะฮะแต่รู้สึกว่าเขาจะมีเป็น option นะมีขับเคลื่อนสองล้อก็มีนะครับผมแล้วก็ราคาค่อนข้างแรงนะครับนั่นก็คือสิบแปดล้านนั่นเองทุกคน ราคาในไทยนะครับผมสิบแปดล้านครับคันนี้แต่ถ้าเป็นใน Forza Horizon ภาคห้านะครับฟรี <laughs> ฟรีครับผมฟรีนะ มากับล้อ รู้สึกว่าจะเป็นล้อฟอร์ดนะ เท่าที่ดูรีวิวมานะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ดูกระจังหน้าดีแบบ ดูดุมากอะทุกคน ดูดุจริงๆนะครับผม มีเซ็นเซอร์อะไรรอบคันเลยนะทุกคน แล้วก็ไฟหน้ารู้สึกจะเป็นไฟหน้าเลเซอร์เลยสักอย่างเลยผมก็จำไม่ได้ ดูรีวิวมาเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็จำไม่ได้อีกแล้วนะนี่นี่มารีวิวนี่ข้อมูลนี่ ข้อมูลนี่ไม่ได้เป๊ะอะไรมากมายนะครับผม ก็ดูรีวิวรถก่อนมานิดนึงนะทุกคน นี่ดูข้างในสักก่อนนะครับผมหรูหรามากเลยนะฮะแน่นอนแหละแล้ว สิบแปด ล้านจะไม่ให้หรูได้ยังไงล่ะใช่ไหมอืม แต่บางคันก็ไม่ได้ออกหรูนะบางคันก็ออกเป็นรถซิ่งไปเลยนะอันนี้แล้วแต่ค่ายไหนเขาทำนะครับผมผมจำได้ว่าผมเล่นภาคสี่มันมีรถซิ่งคันหนึ่งซึ่งราคาแพงโคตรๆเลยแต่ว่าข้างในยังเป็นกระจกหมุนอยู่เลยอะ <laughs> แต่เท่ดีเท่ดีให้อารมณ์เหมือนเป็นแบบว่ารถสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะเดี๋ยวเราเอาลองเอาเดิมๆไปวิ่งดูก่อนนะครับผมดูซิว่ามันวิ่งดีหรือเปล่านะฮะสำหรับ BMW M แปด Competition ครับผมสเปคไทยมันหกร้อยยี่สิบห้านะครับแต่สเปคเมืองนอกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผมหกร้อยสิบเจ็ดแรงม้านะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกัน หกร้อยสิบเจ็ดแรงม้า วี แปด Turbo อุ้ย อืมศูนย์ถึงร้อยนี่ประมาณ สองสาม วิเนี่ยครับผม ดูนะ ประมาณสามวิอ่ะเออประมาณ สองสาม วินะครับผม แรงมากแรงมาก ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ นี่ภายในภายใน อย่าง อย่างหรูว่าภายใน เกียร์แปด speed นะครับผม นี่ฮะแปดเกียร์ สุดยอดถึงความแรง top speed นี่ไม่แน่ใจนะ รู้สึกว่าเขาจะล็อกไว้ที่สองร้อยห้าสิบนะทุกคน แต่ว่าเขาขายแพ็กเกจนะทุกคน มันเป็นแพ็คอ่าแพ็กเกจ unlock นะครับผมจะวิ่งได้สามร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้เท่าที่ผมไปอ่านข้อมูลมานะแต่ในเกมนี้คงคงไม่ได้ปลดล็อกนะครับผมเดี๋ยวจะลองไปวิ่ง ทางตรงๆดูนะครับผมผมไม่ค่อยชอบหน้าหน้าปัดเดินไมล์เท่าไหร่ว่ะ มันดูไม่ค่อยซิ่งเท่าไหร่อ่ะมันเฉยๆอ่ะนะ ไปครับ ดูซิว่า top speed เดิมๆจะได้เท่าไหร่เนี่ยคันนี้ BMW M แปด ครับผม เป็นรถคูเป้นะครับ สองประตู มายาวๆ โอ้เดิมๆนี่ผมว่าสามร้อย up แน่เลย ไปครับผมทางตรงๆฮะ ทางตรงๆยาวๆ ไปยิงยาวครับสามร้อยไปแล้ว สามร้อยสิบไปแล้วครับทุกคน สเปคเมืองไทยบอก Unlock Package นะครับ สามร้อยห้าสิบ เอ้ย สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ จะถึงไหมจะถึงไหม สามร้อยยี่สิบ ห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
You have arrived at your destination.
นี่ยังไม่ได้วิ่งเกียร์แปดเลยนะ อยู่ที่อยู่ที่เกียร์
Nice!
เจ็ดอย่างเดียวนะครับ
Working through those speed zones, yeah?
ผม
Give me a minute to reach Festival Ops next time.
สาม ร้อยยี่สิบเก้า สามร้อย สามสิบครับ
I want to watch.
อู้สุดยอด เดิมๆนะฮะ ไม่ได้แต่งอะไรเลย ลงเนินนี่น่าจะมี สามสิบห้า ถึงอยู่ ถึงอยู่ผมว่าถึง ไปยาวๆครับผม มันยังไม่มีทางลงเนินเลยอะ นี่ข้างหน้าลงเนินนิดนึง
You know, I bet Rami fifty pesos you restart every speed trap by next week.
ไป ครับ ลงเนินแล้ว สาม ห้าแล้วสามหกสามเจ็ด สามแปด สาม เก้า
You better help me win,
สี่สิบ
because I don't have fifty pesos.
สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สามร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม โอ้โห สุดยอด สุดยอด เดิมๆไหมเดิมๆ เงิน สิบแปด ล้านที่คุณได้ลงไปนั้น จะได้รถสปอร์ตที่โคตรแรงนะครับ แล้วก็วิ่งได้ความเร็ว สามร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรมานะครับผม และนี่คือ W เอ่อ BMW เอ็ม แปด ครับผม พูดผิดๆถูกๆอยู่เรื่อยเลยผมเนี่ย <laughs> สวยนะครับผมว่าสวยสำหรับใครที่ชอบ บี เอ็ม อยู่แล้วนะบอกเลยว่าสวยมากครับคันนี้นะฮะ เสียงเร้าใจมากทุกคน อ่า มันต้องเอามาซิ่งสักรอบหนึ่งสิ อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้า บี เอ็ม คันนี้จะทำได้ดีสักแค่ไหนนะครับ เอาเดิมๆไปก่อนนะ เพราะว่าเดิมๆนี่ก็ค่อนข้างแรงแล้วทุกคน แทบจะไม่ต้องแต่งอะไรมากเลยนะครับ ไปๆเดี๋ยวเราไปสักหนึ่งสนามแหม อยากรู้เหมือนกันว่าจะตาม เอ ไอ ทันหรือเปล่านะสำหรับรถเดิมๆนะครับ รถเดิมๆนี่เป็นคลาส A เจ็ดร้อย นะครับผม เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ คลาส A ก็จะแบบว่าไม่ได้แรงมากนะครับ
At the roundabout,
ถ้าจะให้ แรงๆเลยมันจะต้องเป็น S ขึ้นไปนะครับผม
take the first exit.
ถ้าเป็นระดับ S เนี่ยก็เริ่มแบบว่าเป็นพวกรถแข่งแล้ว เริ่มแรงโคตรๆแล้วทุกคน อันนี้ก็
In four hundred meters,
ขับสี่ครับ บอกเลยว่าขับดีแน่นอนครับ
you will arrive at your destination.
สำหรับในเกมนี้นะ รถขับสี่จะดีที่สุดนะครับผม ผมชอบกระจังหน้า มันดูสวยดี แล้วรู้สึกว่าจะเป็นคาร์บอนด้วยนะ เออ เดิมๆมานี่เป็นคาร์บอนจากโรงงานเลยนะครับผม เอาละมาอยู่ที่ด่าน อ่า โดราโดสปินนะครับผม ผมจะปรับ เอ ไอ ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ ก็เล่นเป็น Expert ไว้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะตามเขาทันหรือเปล่าเนี่ย พร้อม three two one let's go shoot ไป ไปครับผม รถเดิมๆไม่ได้แต่งนะครับ เจอกับอะไรเนี่ย บุกติ เอ้ย บุกติว่างั้นไม่ใช่ เบลลี่ เบลลี่ แอตตันมาติน โอ้โห ทำไม drift อ่ะ ทำไม drift อ่ะ เฮ้ย สงสัยเข้าแรงไปครับผม รถตูดออกเลยนะเมื่อกี้ ไปครับผม ยังไงผมก็ยังอยู่อันดับที่เก้าอยู่ครับ ยังตามใครไม่ทันนะ ตามใครไม่ทันเลยตอนนี้ ดูมันวิ่งเป็นขบวนเลยว่ะ เหมือนไปออกทริปยังไงก็ไม่รู้เนี่ยครับ หืม ข้างหน้านี่เราต้องเบรกลึกนิดนึง อืมก็ยังตามไม่ทันอยู่ดี อย่าบังดิเว้ย หลบไป เครื่องนี่ไม่ได้หวือหวานะถึงเป็น วี แปด หกร้อยม้าแต่ก็เหมือนเร่งไม่ค่อยออกนะครับ เป็นเพราะว่ารถเรามันหนักด้วยหรือเปล่า น้ำหนักสองตันน่ะทุกคน ไปครับผม ไม่สำคัญหรอกว่าอะไรอยู่ในห้องเครื่อง มันสำคัญที่ใครอยู่หลังพวงมาลัยอ่า คนขายพวงมาลัยไงพี่ เออนั่นมุกเหรอน้อง <laughs> ไปครับแซง แซงไปโอ้โหตรงนี้เบานิดนึงเบาเบาเบา โอ้โหถือว่าเรามาแรงแล้วท้ายมันออกนะครับผม ออกค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ถ้าเอาไปดิฟนี่ผมว่ามันเลยนะรถที่แบบตูดออกเยอะๆแบบเนี้ย ดิฟมันเลยจะบอกให้ ไปไปยาวไป โอ้โหตามไม่ทันเนาะทุกคน นี่ผมเร่งเต็มที่เลยนะ โอ้โหตูดออกครับผม ตูดออกชัดเจนมากเลยนะ ไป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  โอเค อยู่อันดับห้าครับผม ตามที่หนึ่งไม่ทันจริงๆอะ ยอดแห่งความแรง ยาวไป เย้ อันดับห้าครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปแต่งดูบ้างนะดูซิว่าของแต่งนี่จะมีอะไรบ้างเนี่ยครับผม ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่เนาะ Forza ห้า ของแต่งไม่ค่อยเยอะนะฮะ <laughs> ของแต่งแบบสู้ Need for Speed ไม่ได้ Need for Speed ของแต่งเยอะมากนะมาเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันดูนะครับผมว่า มันมีอะไรให้เราแต่งบ้างนะครับผมมาดูชุดแต่งดิ ลิ้นหน้าต้องมาแล้วล่ะอุ้ยข้างหน้าเปลี่ยนได้นะครับผมเอ้ยจากค่ายอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกว่ะ <laughs> ขออภัยด้วยผมอ่านผมอ่านไม่ออกเอ่อชินิชินิเซอร์ เอ ซี ชินิเซอร์อันนี้เป็นแบบแต่งนะครับผม ก็ดูสวยแบบ ก็ดูสวยอีกแบบหนึ่งนะแต่ถามว่าผมชอบแบบเดิมมากกว่านะทุกคนแต่ว่ามันจะมีมันจะมีอันนี้ด้วยไง มีลิ้นหน้านะครับแล้วก็มีครีบข้างมานิดนึงนะครับผมอ่ะใส่ไปสปอยเลอร์นะครับก็จะเป็นสปอยเลอร์เล็กๆนะครับผมผมว่าแบบนี้เข้ากับรถมากกว่านะ ถ้าเป็นสปอยเลอร์แบบนี้ผมว่าไม่สวยอะนะอันนี้ก็ไม่สวยมันดูยังไงไม่รู้ดูเล็กไป bumper หลังใหม่นะครับผม diffuser ดู มีครีบนะครับ ดูแบบดุดันมากขึ้นนะครับฝากระโปรงนะ ฝากระโปรงก็ประมาณนี้ครับผม swap เครื่องได้นะครับเป็นเครื่อง วี สิบ แล้วก็เป็น สามลิตร หกสูบแถวเรียงเทอร์โบนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็น สามลิตรที่พวกซูเปอร์หรือเปล่า พวก สอง เจ เปล่าก็เพิ่มได้นะครับแต่ผมว่าเครื่องเดิมนี่แหละดีแล้วนะครับผม อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนยางกันก่อนเลยนะครับ ยางผมใส่เป็น semi-slick นะครับผมเพื่อการยึดเกาะที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะผมอยากได้แม็กอ่ามันชื่อแม็กอะไรไม่รู้อะของของยี่ห้อนี้แหละของ เอช อาร์ อี นี่แหละ แต่ผมจำรุ่นมันไม่ได้นะครับผมเอออันนี้อันนี้อันนี้ เอออันนี้แหละอันนี้แหละ พี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เออจำได้แล้วอ่าโช้คนี่เราใส่แบบ racing นะครับมันก็จะโหลดเตี้ยลงมาเฮ้ยดูดิ พอล้อพอดีกับซุ้มนี่คือแบบสวยมากนะครับผมอ่าเครื่องยนต์ผมอัปเกรดให้มันสุดเลยแล้วกันนะครับผมมันจะได้วิ่งตามชาวบ้านเขาทันนิดนึงนะครับตอนนี้เป็นคลาสอะไรแล้วเนี่ยเป็นคลาส S นะครับผมแปดร้อยเก้าสิบสามแรงม้านะครับ torque อยู่ที่ หนึ่งพัน นิวตันเมตรนะครับผมโห torque หนึ่งพัน นี่หลังติดเบาะยาวๆเลยครับผมบอกเลย เดี๋ยวเราไปดูที่ดีไซน์กันบ้างนะครับผมเอ้ยสวยลายนี้ฟิวฟ้าวดีนะครับผม หลากสีดีนะฮะ ใช้ได้เลยเอาลายนี้แล้วกันนะครับผม แต่ว่าลายนี้เป็นล้อขาวนะ อ่ามันเป็นล้อขาวแบบนี้ก็สวยดีนะครับแล้วแต่คนชอบอ่ะจริงๆการสไตล์เออสไตล์การแต่งรถของแต่ละคนนี่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ถูกใจในการแต่งรถของผมอยู่แล้ว <laughs> นะไปครับผม อือรู้สึกว่าเราลากรอบได้ลึกกว่าเดิมนะฮะ โอ้โหทุกคน อืมแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะ แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะ แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะมากคือแบบ โอ้โหแบบ เป็นคนละคันเลยอะคนละคันกับเมื่อกี้เลยอะ <laughs> แรงจริงๆครับผมขับสี่นี่ไปวิ่งแบบอันนี้ดีไหมวิ่ง <laughs> วิ่งลุยโคลน <laughs> พี่อั๋น <laughs> ใช้รถผิดประเภทแล้วพี่ <laughs> อ่ะไปแข่งนี้ดีกว่า Street Racer นะครับผมโอเคมาครับผม Street Race Hilltop พร้อมลุย มาครับแต่งเครื่องมาใหม่แล้วน่าจะตามเขาทันอยู่ โอ้โหเจอพวกซุปเปอร์คาร์เลยว่ะทุกคน ไปครับผม อืมเจอพวก Lamborghini อะไรอย่างเงี้ยนะ Supra ก็มา ไปครับ โอ้โหชนกันครับ ชนกันชนกันโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยทำไมตูดออกวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตกเขาตาย เฮ้ยตูดออกแบบเห็นได้ชัดเลยครับทุกคนมาครับเบียดกันครับเบียดกันครับ อันดับหนึ่งแล้วเว้ย ไปไปไป ยิงยาวยิงยาว คือจะบอกว่า เข้าโค้งมันมี limit ของรถอยู่นะ ถ้าเกิดเข้าเร็วเกินไปท้ายออกครับผม ตูดออกแบบเห็นได้ชัดเลยนะทุกคน เป็นรถ drift ที่ผมว่ามันเลยคันนี้ โอเคโอ้โหโดนโดนเข้าเลนในเมื่อกี้ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบโดนแซงแล้วไปต่อไปต่อ ไปไปไปนี่โอ้โหเหมือนรถ drift เลยไหม ผมว่าถึงสปอยเลอร์อันใหญ่มันจะดูไม่สวยนะแต่ผมว่าติดมาก็ไม่น่าเกลียดนะ ให้มันมีแรงกดที่ล้อหลังเยอะๆหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับผม รู้สึกตูดออกแบบเห็นได้ชัดเลยนะ อุ้ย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  ผมไม่ได้อยากจะ drift มัน drift เอง <laughs> ตูดมันออกง่ายมากเลย ตรงนี้ใส่กันโคลงมาปาดช่วยสักก็ดีนะ ไปครับผม เบรกหน่อยเบรกหน่อย คันนี้เข้าโค้งแรงไม่ได้ ว้าย <laughs> ตกใจรถ นี่แหละไม่มีใครปิดรถนะครับผม แข่งแบบนี้อันตรายนะครับชนกันตายได้ทุกเมื่อ โอ้ไปฮะอุ้ยหืมหมดแต่มองหลัง ขอย้อนหน่อยแล้วกัน โอ้ไปครับผม มันตามมาแล้วว่ะมันตามมาแล้วว่ะ จังหวะนี้อันดับหนึ่งครับ อุ้ยเกือบไม่รอด สองนาทีพอดีเลยก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะสำหรับอันดับหนึ่งนะครับผม ผมพลาดไปประมาณสี่ครั้งนะ <laughs> เกือบไปแล้วถือว่าขับดีนะทุกคนคันนี้แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าโค้งแรงๆแล้ว เราแบบแบบถอนคันเร่งเลยอะตูดออกง่ายมากนะครับผมผมว่าเอาไป drift เนี่ยผมว่ามันเลยคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง drift นะครับผมขาลงดูบ้างนะครับผม ไปยาวไป ไปครับ ยาวๆไปครับ เฮ้ย skill มาพอดีเลย skill ซอง skill ซองมาพอดี drift มันเลยแบบนี้ ไปครับผม ยาวไปยาวไป อ่ะแล้ว skill ซองหายไปไหนอะ เมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลย <laughs> ออกมาแล้วมาแล้ว เอ๋ผม เอ้ยผมว่า drift ขาลง ดีกว่าขาขึ้นว่ะ เหมือนรถมันไม่มีแรงอะแล้วแล้วมันก็อันนี้ไปเลย อ้าวแล้วทำไม แล้วทำไมมัน มันขึ้นอันนี้ให้ผมวะ มันมันขึ้น skill หมดอะทั้งที่ drift smooth นะ เออแปลกว่ะ ก็ยัง drift อยู่นะแต่ทำไม skill มันตัด มาครับผม ขาลงขาลง แม่มันว่ะทุกคน แต่แนะนำให้เปลี่ยนเครื่องดีกว่านะ เอาเป็น วี สิบ มาน่าน่าจะ work กว่าว่ะ ดู วี แปด ไม่ค่อยมีแรงเลย อย่าไปครับผม อย่าไปอย่าไปอย่าไป ดิฟมันๆนะผม หรือไม่ก็ทำเป็น วี สิบ ขับสี่นะ โอ้โห บอกเลยว่า สไลด์กันยาวๆ มันๆ เดี๋ยวไปครับ ทาคุมิไปส่งเต้าหู้แล้ว แต่ว่าทาคุมิ ทาคุมิรวยครับผม เอา บี เอ็ม ไปส่งเต้าหู้ <laughs> รวยขนาดนี้แล้วจะส่งเต้าหู้ทำไม สิบแปดล้านนะครับผมคันนี้ ใครมีตังก็ซื้อมาขับเล่นได้นะครับผม ส่วนผมเหรอขอไปผ่อนแปดหกให้หมดก่อน <laughs> ไปฮะยาวไป ยาวไปพี่น้อง ผมชอบภาคนี้ตรง ดิฟบนภูเขานี่แหละ มันค่อนข้างเยอะดีครับ เอ้ย มันค่อนข้างยาวดีครับผม ดิฟมันมาก แต่อยากให้เขามันคดเคี้ยวยิ่งกว่านี้ ถ้าเขามันคดเคี้ยวยิ่งกว่านี้นะผมว่า มันจะเป็นอะไรที่มันกว่านี้นะ ไปฮะยิงยาวไป มันว่ะ ดิฟ ดิฟจนอยาก อยากจะไปดิฟรถจริงแล้วเนี่ย <laughs> ทำ challenge อีกดีไหมทุกคน ช่วยกันกดไลค์แล้วเดี๋ยวผมจะไปดิฟรถจริงอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนคราวที่แล้วนะที่ผมไปดิฟรถจริงอ่ะ เอ้ยผมว่ามันดีนะ อยากให้ทุกคนไปเปิดประสบการณ์เหลือเกินนะผม แต่ว่าค่าดิฟค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะ มาครับผม ยาวไป อู้มันว่ะ เย่ ตอนนี้เราก็ลงมาถึงตีนเขาแล้วอ้าว drift มาตั้งนานมาชนต้นไม้ตรงเนี้ยนะ สรุปเลยก็คือนะครับ เอามา drift ค่อนข้างมันอยู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องเดิมแล้วเอาไปแต่งนี่เหมือนมันไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะครับสำหรับการ drift สองล้อนะ อาจจะไปทำเป็นขับสี่แล้วเอาเป็น drift สี่ล้อน่าจะสไลด์มันกว่านะครับผม แล้วก็แนะนำว่าเปลี่ยนเครื่องเป็น วี สิบ น่าน่าจะเหมาะกว่านะครับ หรือไม่ก็เอาเป็นใส่หกสูบแถวเรียงมาก็ได้นะครับ รู้สึกว่า วี แปด ไม่ค่อยเหมาะกับการ drift เท่าไหร่ว่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมจูนรถไม่ไม่ดีก็ได้นะครับผม มันเลยวิ่งไม่ค่อยออกนะทุกคน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับกับสุดยอดรถนะครับจาก BMW นะครับ BMW M แปด Competition นะครับผม คันนี้ก็ สิบแปด ล้านนะครับ ก็ลองไปซื้อมาขับกันได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นใน Forza Horizon ภาค ห้า นี่ฟรีเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ รีวิวให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผม ว่าไงเฟียต้า มีปัญหาอะไรเปล่า <laughs> ไปนู่นแล้ว โอเคครับผม วันนี้คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมสำคัญเลยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับ บ๊ายบาย
The next Horizon Arcade event will begin any minute now. Enjoy!